มาดูชุดเครื่องเสียงครับ เอาไว้เปิดช่วงปีใหม่ อันนี้เป็นชุดแบบเล็กๆง่ายๆนะครับ ผมใช้ลำโพง Active ก็จะมีตัว ลำโพงที่เป็นเสียงกลางแหลมนะครับ สองตัวครับนี่ ข้างหน้ามันจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นตัว Active ที่เป็นซับนะครับนะ เพิ่มความหนักแน่นให้กับระบบครับ ตัวนี้ Behringer เหมือนกัน สิบแปด นิ้วนะครับ ดูด้านหลังมันจะมีตัว ปุ่มปรับครับ มี cross มี boost มีปรับความถี่เสียงนี่ครับ อันนี้ก็เสียบปลั๊กแล้วก็ต่อ พวกแจ็คสัญญาณครับลิงก์เข้าหากันได้เลย อันนี้เป็นตัวบลูทูธนะครับ เพราะว่าพวกรุ่นนี้มัน มันไม่มีแบบต่อบลูทูธนะครับ มันอาจจะเป็น คนละยุคกัน ผมก็ใช้ตัวไอ้บลูทูธนี่ครับมาต่อ แล้วก็ มันจะมีพวก สายสัญญาณครับนี่ นะ สามจุดห้า ก็เอามาเสียบนะ แล้วก็ใช้กับโทรศัพท์ เปิดเพลงเข้ามาครับ ตัวใน rack เนี่ยเนาะ มันจะเป็น rack ในกล่องแบบนี้แหละที่ผมเรียงมา มันก็ตัวนี่มันจะเป็นตัวปลั๊กไฟนะครับนะ ตัวนี้เอาไว้เป็นจ่ายไฟนั่นเองนะครับ มันก็จะมีไฟตัวนี้บอกนะครับ ฐานะมันตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟ แอล อี ดี ครับ มี dimmer ปรับ มันจะส่องลงมาแบบนี้ ด้านหน้า ก็จะมีตัวเอาไว้เสียบพวกชาร์จแบตหรืออะไรก็ได้เนาะ ส่วนด้านหลังมันจะเป็นเต้าแบบนี้ครับ นะ เป็นปลั๊กประมาณแปดรูด้านหลัง ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า เป็นคอมเพรสเซอร์ครับ มันเป็นแบบอนาล็อกนะครับ เป็นของอะไรเนี่ย เอ อาร์ เอ็กซ์ ครับ อ่า ดี ดี พี วัน ครับ นี่ Dual Dynamic Processor ครับ ก็คือเป็นคอมเพรสเซอร์ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคอมเพรสเซอร์เหมือนกันนะ ดูรูปร่างลักษณะ คล้ายๆมันจะเป็นตัวเอฟเฟกต์นะ ที ซี Electronic นะครับ ซี สามร้อย ครับ อ่า ตัวลงมาเนี่ยก็จะเป็นตัวคอมเพรสเซอร์เหมือนกัน ดี ดี พี Dynamic Processor นะครับ นี่ เป็นของ ดี บี เอ็กซ์ ครับถัดลงมาจะเป็นตัว อี คิว ครับ อี คิว มีสองตัวนะครับ อ่ะ สองตัว เป็นของ อ่า อ่า Behringer เหมือนกันครับ ตัวนี้เสียงดีครับ ตัวนี้มันปรับละเอียดครับ มันมี อาร์ ที เอ ครับ อาร์ ที เอ นะครับนี่ใช้ไมค์แล้วก็จูน เสียงนะครับ bitrate ค่อนข้างสูงครับนี่ให้มา เก้าสิบหก เลยนี่ครับ เก้าสิบหก เลยครับ ถัดมาตัวนี้จะเป็นตัว อ่า cross นะครับ เป็น cross ของ Behringer เหมือนกัน มันจะมาชุดด้วยกันนี่แหละ เสียงผมว่าเสียงมันโอเคเลย เสียงดีเลย เบสหนักแน่นครับ นะตัวนี้ครับ มันก็จะมีอ่าอ่าลูกเล่นนะครับ มีซอสที่เข้ามาอยู่สามเนาะแล้วก็มีพวกโปรแกรมต่างๆ สามารถที่จะกดใช้หน้าเครื่องได้เลย หรือจะต่อไปที่คอมพิวเตอร์ก็ได้ครับ ปรับแต่ผมผมปรับนี้ก็ได้ครับ ของ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้เป็น Direct พี เอ็กซ์ นะครับนะรูปร่างหน้าตาแบบนี้มันจะเล่นเป็นสองทางครับ อันนี้ผมซื้อเก็บไว้นะครับจริงๆตัวเดียวนี่ก็จบแล้วครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะใช้ไมค์ อาร์ ที เอ เสียบได้ครับ เพื่อที่จะ Auto อี คิว ครับ เพื่อให้มันเข้ากับตัวลำโพงครับ บางทีมันเสียงมันขาดมันเกินก็มันจะปรับของมันอยู่ตรงนี้ครับนะแต่ตัวนี้ผมไม่ค่อยชอบเสียงเบสนะครับ เสียงเบสมันไม่หนักแน่นเหมือนตัวตัวนี้ครับนะผมลองมาแล้ว ตัวนี้เป็นสองทางครับสองทางเป็น พี เอ็กซ์ นะครับนะ ตัวนี้ผมซื้อเก็บไว้เพราะว่าผมเคยใช้ตัว ดี บี เอ็กซ์ สองหกศูนย์ นะครับตัวนั้นนะผมขายไปแล้ว แต่ผมก็เลยกลับมาซื้ออีก แต่จะเป็นตัวรุ่นเล็กครับ เป็นสองทาง ตัวนี้เป็นของมหาจักรนะครับของแท้ครับ เสียงกลางผมชอบอยู่ โอเค ถ้าใช้แบบตู้แบบสองใบ ตัวนี้ส่วนเป็นเป็นของเบอร์มาเบอร์มาก็สองทางครับสองทางนะแล้วมีปุ่มแบบนี้ก็ อันนี้ก็ซื้อเก็บไว้เฉยๆครับ ซื้อเก็บไว้บางทีก็สลับกันใช้ มาตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ซี ที Electronic ครับ มันเป็นตัวจัดการอะพวกคอมเพรสเซอร์ต่างๆครับ ตัวเดียวเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะจบเลยนะก็ต่อลิงลิงกันไปนะบางทีจับคู่จับคู่กันครับ บางทีบางตัวก็ไม่ใช้ มันแล้วแต่ มันมันแล้วแต่อ่าบางวันที่ผมอยากใช้เนาะ มันแล้วแต่เสียงครับ character มันคนละแบบเลย เดี๋ยวมาดูด้านหลังครับในด้านหลังผมให้ดูด้านหลังครับ ต่อสายแบบอัญญะเลยครับดูนะมาดูด้านหลังนี่เต็มเลย นี่นะครับปลั๊กไม่มีที่ว่างเลยครับนี่จัดเลยแปดไอตัวเดียวมันจะเป็นตัวไฟนะครับนะมันจะมีเสาเนี่ยแต่ผมใส่แล้วมันเกะกะเลยถอดออก เป็นหลอดไฟครับ ไฟสิบสองโวลต์ส่องด้านหลังดูสายลุงลังเลย อันนี้ก็จะเป็นสายสัญญาณต่างๆครับผมจะ mark ไว้นะครับนะเพื่อเพื่อให้มันง่ายนะครับแต่การใช้งานนี่ครับสำหรับใครที่อาจจะชอบในแนวนี้นะครับเนาะเป็นของสะสมครับ ส่วนตัว X ผมก็ตอนนี้ก็ไม่มีละขายไปแล้ว ผมมีตัว เอ็กซ์ แอร์ แล้วก็ตัวไอ้ โฟร์แปด ของ Behringer ครับ ตอนนี้ก็ใช้ตัวเป็นตัวเอฟเฟกต์นะครับ มันมีช่องเสียบไมค์อยู่ เอามาใช้แทน แล้วก็เสียบไมค์ร้องเพลงคาราโอเกะครับ เปิดปีใหม่แค่นั้นแหละ ง่ายๆครับ เอาแบบง่ายๆนี่